ตั๊กแตนแมลงศัตรูพืชทางเลือกใหม่ที่ช่วยสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำครับตั๊กแตนเนี่ยถือเป็นแมลงที่ถูกขนานนามเลยว่าเป็นศัตรูพืชอันดับต้นๆเลยแหละของชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรต่างๆ เพราะพวกมันจะเข้าประกัดกินแล้วก็ทำลายพืชผลทางการเกษตร โดยการกัดกินใบผล ดอก และก็ลำต้น จนสร้างความเสียหายให้แก่เกษตรกรผู้เพาะปลูกอย่างมากเลยครับตั๊กแตนเนี่ยจะระบาดมากเลยนะในช่วงสภาพอากาศที่แห้งแล้งหรือช่วงฤดูหนาว เพราะแมลงชนิดนี้สามารถเจริญเติบโตได้ดีและรวดเร็วมากๆในสภาพอากาศที่อบอุ่นไปจนถึงอากาศร้อนแห้งแล้งครับ และในสำหรับบางพื้นที่ครับต้องประสบปัญหาจากการที่ตั๊กแตนเนี่ยเข้ามาทำลายพื้นที่การเกษตรจนเสียหายเลยทำให้ต้องใช้วิธีการฉีดยาพ่นยาฆ่าแมลงแทน ซึ่งแน่นอนแหละว่าคนที่ได้รับผลกระทบตามมาก็คือใครครับ ก็คือเราเนี่ยแหละที่ต้องบริโภคผลผลิตเหล่านี้ ที่อาจต้องเสี่ยงต่อการได้รับสารเคมีจากยาฆ่าแมลงเข้าสู่ร่างกาย อันตรายมากๆครับทำให้ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาก็ได้มีความพยายามที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ ด้วยวิธีที่ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีสารอันตรายครับ การแก้ปัญหาเรื่องตั๊กแตนที่คนในปัจจุบันหันมาให้ความสนใจ ก็คงหนีไม่พ้นการนำมาแปรรูปเป็นอาหาร หรือนำมาทำอาหารครับ หรือแปลเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้ เพราะวิธีนี้ครับ นอกจากจะช่วยลดความเสียหายให้แก่ผลผลิตทางการเกษตรแล้ว ก็ยังไม่ถึงขั้นทำลายความสมดุลของระบบนิเวศด้วยอ่าอันนี้ถือว่าดีเลยครับ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาอีกแบบที่เปลี่ยนจากแมลงศัตรูพืชมาเป็นอาหาร ซึ่งคนที่กินก็จะได้รับแหล่งโปรตีนและแหล่งพลังงานที่ดีจากธรรมชาติด้วย ตั๊กแตนจึงขึ้นแท่นเป็นแมลงที่มีบทบาททางด้านการสร้างรายได้อย่างมากครับ เพราะไม่ได้นิยมแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะทุกคน แต่จะเห็นได้จากรายงานตลาดสินค้าอาหารจากแมลงในสหรัฐอเมริกาครับ ที่ได้กล่าวว่าองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติเนี่ยได้ยกให้แมลงเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีแมลงเกือบ ห้าร้อย สายพันธุ์ที่มนุษย์เริ่มหันมาบริโภคเป็นอาหารครับ โดยหลักๆนะครับจะมีตั๊กแตน มด ผึ้ง หนอน แล้วก็จิ้งหรีดครับ ด้วยเหตุนี้เองก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าตลาดการซื้อขายแมลงนั้นเพื่อการบริโภคก็มีอัตราที่การเจริญเติบโตในอนาคตที่ดีมากๆเลยสำหรับราคาการขายตั๊กแตนในตอนนี้นะตอนนี้นะทุกคนบอกเลยว่าราคาดีมากๆ ถ้าขายแบบเป็นตัวนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละห้าร้อยบาท แต่ถ้าขายเป็นไข่โอ้โหบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ขีดละ หนึ่งพัน หรือกิโลกรัมละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะถือเป็นอาชีพใหม่ครับที่ได้ค่าตอบแทนดี ตลาดต้องการสูง เพราะตั๊กแตนเป็นอาหารโปรตีนชั้นดีที่คนนิยมนำมารับประทาน แล้วก็ขั้นตอนการเลี้ยงก็ง่ายเหลือเกินครับ ลงทุนก็ต่ำ ใช้พื้นที่ก็ไม่ต้องมาก จึงทำให้ได้กำไรแบบเป็นกอบเป็นกำอย่างที่บอกเลยครับ อาชีพเกษตรกรนะครับเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยในตอนนี้จึงเป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับใครนะที่มีพื้นที่ที่บ้าน แต่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยจะทำอะไรดี ลองศึกษาวิธีการเลี้ยงตั๊กแตนดูนะครับ อาจเป็นอีกหนึ่งอาชีพสร้างรายได้ที่งดงามให้กับคุณเลยครับ